ที่ทั้งหลาย ในที่ กสิบรับรู้รับทราบทราบด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเนาะ อ่ะตั้งอกตั้งใจเด้อบัด สักเค กาเมจรูเป คิริสิขรตเตจันทาลิเค วิมา เน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตถุมิเขต เต ภุมมาจยันตุเทวาชรธรวิสเมยคคันทัพพนาคา อิทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาธโมเมสุนันตุ อามัสสวนการโรอายัมภทันตา อามัสสวนการโรอายัมภทันตา อามัสสวนการโร อายัมภทันตา
อย่าเว้านะเข้านี่เด้ ถ่ายอยู่เด้อนี่
อุกาสะข้าพระเจ้าขอกล่าวประกาศอัญเชิญทยเทวราชสุราริศ อันสิงสถิตอยู่ในอมรแมน แดนสวรรค์ ทุกแห่งหง ต้องสันสักการัย เทพเจ้าเหล่าใด ทรงศักดา เดช เป็นจอมเทวันสัตตเทเวศอันเลืองฤทธิ์ อันประเสริฐสุดเป็นสรณะเครื่องกำจัดภัย ไกลอุปัตถวะวิบัติเหตุในทิพนิเวศภูมิมณฑล เบื้องบนเวหานภากาศทั่วทุกแหล่งโลกธาตุจักรวาล อื่น ผู้มีหฤทัยชุ่มชื่นคิดค้นคว้าย ในคุณธรรมทั้งหลายตลอดกาล ขออัญเชิญเทพทั่วทิพสถานดังกล่าวนั้น จงพร้อมกันเสด็จลีลา สโมสรสันนิบาตณโรงพิธีในเวลาวันนี้ อันหนึ่ง ข้าพเจ้ามีความยินดีขอเชิ ญชวนเทพผู้ทรงฤทธิ์มหิสวนมเหสัก อันสถิตณทิพยสำนักรัตน พิมานมาศเหนือยอดเขาทั้งอินพรหมยมยักษ์ ราชาธิราชจงมาสันนิบาตรับส่วนบุญกุศล ขออัญเชิญเทพเทวันผู้รักษาโลกธาตุคือท้าว จตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์จงมาอำนวยดำรงพิธีบวงสรวงบูชา ในงานสร้างกุฏิสำนักงานเจ้าคณะตำบลในครั้งนี้ ขอให้สำเร็จตามความมุ่งมาดอันหนึ่งเท้าทัต รัฐมหาราชผู้เรื่องเดช ประจำด้านเขตบูรพา พร้อมบริวารเหล่าคนทันกาหา
มามามาพี่น้องมา
รมหิทธิฤทธิ์ท้าววิรุณหกะอันสถิตด้านทิศทักษิณ
ใจห้อง
มีเทพยดาทั้งสิ้นเป็นบริวาร ล้วนเดชากาหารบรรลือฤทธิ์ ท้าววิรูปักขะอันสถิตด้านทิศ
ซอยดาวกันกุศลลำละยี่สิบบาท
ประจิม
เราไม่ได้โกหกนะครับเราไม่ได้หลอกลวงทุกบาท
ทิศาภาคมีหมู่พญานาคอันเลืองฤทธิ์เป็นบริวาร
มีรางวัล บัตรใบละยี่สิบบาท
อีกทั้งเท้า โลกบาลวิรุณลาชผู้ทรงมหิทธิ อาจอยู่ด้านทิศอุดร มีหมู่อสุร นิกร เหล่ายักษ์อันมีมหิทธิศักดาเป็นบริวาร ขออัญเชิญทั้งสี่เท้าลูกบาล จาตุมหาราชผู้มียศและอำนาจดังพันลนา จงตามรักษา ปวงสัตบุรุษ พุทธบริษัททั้งหลายผู้เจริญสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย พยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขออัญเชิ ญเทศไทยทุกพระองค์ จงตั้งจิตประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในงานมหามงคลสร้างกุฏิสำนักงานเจ้าคณะตำบลเพื่อความสมบูรณ์พูนพ้น ปวงข้าพระเจ้าทั้งหลายทั้งปวงทุกประการ สาธ
อ่าตั้งสติ
ุ สาธุ ดีไหมกล้องไหม สาธุ อุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระศรีสันเพชรเจ้าจงเสด็จมาอยู่เหนือเกศ เหนืออยู่เหนือกาวเหนือทุกเส้นผมข้าพเจ้าขอราธนา พระพรหมจงเสด็จมาอยู่บนบ่าเบื้องซ้ายข้าพเจ้าขอราธนา พระนารายณ์จงเสด็จมาอยู่บนบ่าเบื้องขวา ข้าพเจ้าขอราธนาพระแม่คงคา พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลกับทั้งเท้าจตุโลกมกบาลทั้งสี่ตลอดถึงพระภูมิเจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่ณในห่วงเขตสถาน ที่นี้ในบริเวณวัดป่าโนนแสง ธรรม สาธุ สาธุ